วงการพระไม่ได้น่ากลัว
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราเล่นกับใคร
ครับ
นะเราเล่นอยู่จุดไหน ความรู้เราก็ศึกษาด้วยตัวเองได้ด้วย
ครับ
มีประดับตัวไว้ก็เป็นสิ่งที่กันไม่ให้เราถูกหลอก
อืม
นะครับ
พระแบบไหนที่ไม่ควรเล่น
พระแบบไหนที่ไม่ควรเล่นจริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยดีหมด
อืม
นะผมให้นิยามนี้ว่า ความชอบของคนมันต่างกันนะ
ครับ
เราจะไปบังคับให้เขามาชอบแบบเราก็ไม่ได้
อืม
นะฮะเอาที่ว่าคุณเล่นแล้วต้องเล่นพระแท้ดีกว่า
อืม
ดีหมด
ครับ
ศรัทธาใครศรัทธามันคุณจะศรัทธาเกจิอาจารย์รูปไหนก็แล้วแต่
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้มีสายตรงหลวงปู่ทิมสายตรงหลวงปู่ทวดมีสายตรงอะไรต่างๆเขาจะเล่นของเขาไปในทิศทางของเขาที่เขาถนัด
ครับ
ที่มีความรู้
อืม
อันเนี้ยมันดีหมดแหละ
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนทัดฐานว่า
พระแท้
พระแท้